สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถ Mercedes-Benz นะครับ E220 CDI นะครับ คันนี้พิเศษมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นตัว Estate นะครับ ปี 2004 รถแท้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับ เป็นทรงวากอนแบบนี้เลยนะครับ หายากมาก ๆ ในตลาดนะครับ แทบไม่มีเลยดีกว่านะครับ แต่วันนี้มีมาแล้วนะครับ ผมกล้าการันตีเลยนะครับ ขับบนท้องถนนนะครับ มีแต่คนมองแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ใช้คำว่า Rare Item ได้เลยนะครับสำหรับ e220 Estate คันนี้นะครับ แล้วได้สีพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งหายากกันเข้าไปใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมสภาพตัวรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับตัวรถของ Mercedes-Benz E220 Estate ปี 2004 เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับว่าคันนี้นะครับคนเล่นเขารู้กันแน่นอนนะครับ ว่าเป็นรถที่หายากเลยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นรถย้ายของนะครับ แต่คันนี้นะเป็นรถแท้เลยนะครับ ได้เครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับ ไม่มีเลยดีกว่าครับในตลาดนะครับ สีก็ได้สี Midnight Blue สวยๆแบบนี้นะครับ สีเงาๆเลยนะครับ สีพิเศษสวยงามมากๆนะครับ คันนี้ตอนได้มาผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ ว่ามีมาได้ยังไงนะครับ หายากจริงๆครับในตลาดครับ ไม่มีเลยดีกว่านะครับสำหรับ E220 Diesel Estate นะครับ สีสันสวยงามมากๆนะครับ เป็นสี Midnight Blue นะครับ สีออกเป็นประกายแบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้าของเขานะครับ ก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ โคมไฟใสๆคู่หน้าเลยนะครับ อะไรทุกอย่างนะครับ ถ้าไม่ดีนะครับ คันนี้ผมจะการเปลี่ยนใหม่ให้หมดนะครับ ตอนนี้คือสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้เลยนะครับ นี่นะครับไฟหน้าขาวๆสวยๆแบบนี้นะครับ กระจังด้านหน้าก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ มาพร้อมกับดาวลอยนะครับ ในส่วนของกันชนด้านหน้าก็สวยงามเช่นกันนะครับ มีไฟตัดหมอกให้นะครับ ไฟคันนี้ติดครบทุกดวงนะครับ ถัดมาด้านข้างครับ ตะแกรงหน้ารังผึ้งนะครับ ไม่มีแตกหักเลยนะครับ นี่นะครับด้านหน้าของเขานะครับ อาจจะดูเผินๆนะครับ เหมือน e220 ทั่วไปนะครับ แต่คันนี้พิเศษนะครับ เป็นทรงวากอนนะครับ Estate นั่นเองนะครับ ซึ่งหาไม่ได้แล้วนะครับในไทยนะครับ แล้วอะไหล่นะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ ผมปั้นคันนี้มานะครับ อะไหล่หาได้ง่ายมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับไม่ต้องกังวลเรื่องว่าอะไหล่จะหาแพง หายากจุกจิกไหมนะครับ คันนี้นะครับอะไหล่หาได้แบบง่าย ๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นฐานเดียวกับ W211 E220 นั่นเองนะครับ นี่นะครับด้านข้างตัวรถของเขานะครับ ล้อนะครับก็เป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ตัวล้อนี่คือสวยงามมากๆนะครับ คันนี้เจ้าของเก่าเขารักรถมากๆนะครับ กว่าจะได้มาจีบค่อนข้างนานจัดๆเลยนะครับ ล้อก็สวยงามแบบนี้นะครับ ได้ยางโตโยไทครับ ยางปี 22 ครับ นี่ ดอกยางยังเยอะอยู่เลยนะครับ รถไม่ค่อยได้วิ่งนะครับ ขนาดตัวล้อก็เดิมจากโรงงานนะครับ ขอบ 16 นั่นเองนะครับ ช่วงล่างคันนี้ก็ firm ๆนะครับ เอาไปวิ่งกันอีกแบบยาวๆได้เลยนะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นโลโก้ของคลาสสิกนะครับ สีด้านข้างตัวรถคือสีเงาๆแบบนี้นะครับ กระจกมองข้างนะครับ สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้นะครับ แผงจิ้งหรีดต่างๆนะครับ ดูได้เลยครับ เนียนๆนะครับ ไม่มีกรอบไม่มีแตกหักนะครับ แผงจิ้งหรีดสวยงามมากๆนะครับ รถคันนี้นะครับ เรียกได้ว่าเนียนทุกจุดเลยนะครับ ขอบยางทุกอย่างนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่ดีทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีแตกกรอบนะครับ ขอบยางสวยงามนะครับ กระจกโลโก้เบนซ์ทุกบานเลยนะครับ รับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำแน่นอน 100% นะครับ หลังคานะครับ สวยงามแบบนี้นะครับ หลังคามี rack หลังคาให้ด้วยนะครับสำหรับตัว Estate นะครับ หลังคาสีเต็มนะครับ คันนี้สีสันสวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับในส่วนของด้านข้างตัวรถของเขานะครับ ขับบนท้องถนนมีแต่คนมองแน่นอนนะครับ แล้วคันนี้ service ให้พร้อมใช้เลยนะครับ อะไรไม่ดีจากการเปลี่ยนให้หมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ไฟท้ายนะครับ ทรง Estate นะครับ ไฟท้ายเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ ไฟท้ายสวยงามนะครับ ไม่มีรอยแตกไม่มีแมลงเข้าเลยนะครับ มาพร้อมกับโลโก้นะครับ CDI นะครับ บ่งบอกว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ โลโก้เบนซ์นะครับ แล้วก็โลโก้ E220 นั่นเองนะครับ โลโก้อยู่ครบหมดเลยไม่เคยถูกแกะเลยนะครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยนะครับ นี่ แล้วคันนี้ก็ได้จากการติดฟิล์มให้แล้วทั้งคันนะครับ ไม่มีร้อนอย่างแน่นอนนะครับ สีสันด้านท้ายของเขาก็สวยงามนะครับ กันชนด้านล่างก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยให้อีกถึง 4 ตำแหน่งนะครับ ถอยหลังได้อย่างมั่นใจแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราวนไปดูตัวรถฝั่งด้านซ้ายกันนิดนึงนะครับ ให้ดูความสวยงามของเขานะครับ ตัวรถฝั่งด้านซ้ายนะครับ สีก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ขอบยางต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีทั้งหมดเลยนะครับ ขอบยางสวยงามนะครับ สีสันสวยงามมากๆนะครับ รถคันนี้นะครับ จอดในร่มตลอดเลยนะครับ ไม่เคยจอดตากแดดเลยนะครับ เจ้าของเก่าเขารักรถมากๆนะครับ ป้ายทะเบียนให้มาให้ด้วยครับ 8887 นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดด้านท้ายดูกันนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของภายในด้านท้ายนะครับ สวยงามนะครับ ถาดปิดช่องเก็บของก็เป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ ถาดตรงนี้นะครับ เราสามารถเป็นแบบแมนนวลได้นะครับ ดึงเข้าดึงออกได้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีพรมกระดุมให้ด้วยนะครับ ทั้งคันเลยแบบนี้นะครับ เปิดมาครับสักหลาดดูได้เลยครับสักหลาดเนียนๆนะครับ สวยงามนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่นะครับ เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบหมดเลยนะครับ แบตเตอรี่นะครับเพิ่งเปลี่ยนมาด้วยนะครับ ยางอะไหล่นะครับ แทบไม่เคยลงพื้นเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ อันนี้คือเดิมจากโรงงานเลยนะครับ แล้วในส่วนของด้านท้ายของเขานะครับ ตรงนี้ก็จะมีม่านปิดให้ด้วยนะครับ สามารถดึงออกได้นะครับ เรามาดูโครงสร้างกันนะครับ ซีลกาวนะครับ นี่เดิมจากโรงงานนะครับ จิกไปต้องมีรอยเล็บผมแบบนี้นะครับ ซีลกาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ขอบยางทุกอย่างนะครับยังอยู่ในสภาพที่ดีทั้งหมดนะครับ ขอบยางสวยงามมากๆนะครับ เนียนๆทุกจุดเลยนะครับ ฝั่งด้านซ้ายก็สวยงามเช่นกันนะครับ ฝั่งด้านซ้ายขอบยางก็สวยๆแบบนี้นะครับ เนียนๆนะครับ ตัวน็อตนะครับไม่เคยผ่านการไขด้วยนะครับน็อตสวยงามนะครับ ฝั่งด้านซ้าย ฝั่งด้านขวาก็เช่นกันนะครับ ตัวน็อตสวยงามนะครับ รับประกันตัวรถไม่มีการชนหนักมาแน่นอน 100% เต็มเลยนะครับ ได้ตัวรถสภาพแบบนี้นะครับ เก็บสะสมได้เลยนะครับ คุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับ Estate คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันต่อครับ นี่นะครับในส่วนของภายในตัวรถของเขานะครับ ภายในนี่คือสวยงามมากๆเลยนะครับ เบาะหนังนี่คือเนียนๆทุกจุดเลยนะครับ ฟองน้ำเด้งสู้มืออยู่เลยนะครับ เบาะเนียนๆแบบนี้นะครับ ฝั่งด้านซ้ายสวยงาม ฝั่งด้านขวาก็สวยงามเช่นกันนะครับ ที่เท้าแขนหนังเรียบเนียนนะครับ ไม่มีพองครับ ตัวภายในนี่คือกิ๊บๆเลยนะครับ ดูแผงข้างประตูกันนะครับ แผงข้างประตูก็สวยงามนะครับ เนียนๆทุกจุดนะครับ แล้วเบาะคันนี้นะครับ ก็เป็นเบาะปรับแบบไฟฟ้า 8 ทิศทางนะครับ มี memory ให้อีกถึง 3 ตำแหน่งเลยครับ แล้วก็มีลายไม้เล่นแทรกให้ด้วยนะครับ หนังทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ดีทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้คือหนังเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ปุ่มทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ ใช้งานได้นะครับ ปุ่มเปิดกระจกระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้เต็ม 100% เลยนะครับน็อตนะครับ ไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับ ตัวน็อตสวยงามมากๆนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ดูได้เลยครับ เม็ด spot เม็ดอาร์คต่างๆนะครับ เนียนๆทุกจุดนะครับ รับประกันในส่วนของโครงสร้างได้เลยนะครับ 100% เต็มนะครับ รถไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะครับ สติกเกอร์นะครับอยู่ครบนะครับ ไม่มีร่องรอยของละอองสีด้วยนะครับ ตัวน็อตด้านข้างนะครับ สวยงามนะครับ ด้านล่างก็สวยงามเช่นกันนะครับ เพจนะครับ WDB 211 นะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของละอองสีนะครับ scuff plate Mercedes-Benz อยู่ครบหมดไม่มีแตกหักครับ แล้วเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ไปครับ เอาละครับ เรามาสตาร์ทรถกันเลยนะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจแบบน้ำเต้าแบบนี้นะครับ มี 2 ดอกเลยนะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ นี่ครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้ของเขานะครับอยู่ที่ 190,000 กิโลเท่านั้นนะครับ รถปี 2004 ไมล์190,000การันตีคันนี้ไมล์แท้แน่นอนนะครับ ตัว Estate นะครับ ดูแลอย่างดีนะครับ วิ่งน้อยมากๆนะครับ กรอบเรือนไมล์ก็สวยงามใสๆเลยนะครับ กรอบเรือนไมล์ เนียนๆนะครับ เรามาดูคอนโซลด้านหน้ากันต่อนะครับ คอนโซลด้านหน้าสวยงามนะครับ อะไรไม่ดีนะ ผมจับเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ คอนโซลสวยงามเลยนะครับเนียนๆนะครับ ด้านหน้าก็จะบอกในส่วนของเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับ ช่องแอร์นะครับ ไม่มีฟันหักฟันหลอนะครับ ช่องแอร์สวยงามอยู่ครบหมดนะครับ ระบบแอร์คันนี้เป็นระบบแอร์แบบ Dual Zone นะครับ แยกอิสระซ้ายขวาเลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอนครับ ถัดลงมานะครับ ในส่วนของระบบวิทยุนะครับ คันนี้สามารถฟัง FM AM CD AUX ได้นะครับ ปุ่มทุกอย่างอยู่ครบหมดไม่มีลอกเลยนะครับ แล้วถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันต่างๆนะครับ อันนี้นะครับคือเพิ่มเข้ามาในส่วนของ Estate นะครับ เป็นปุ่มปัดน้ำฝนด้านหลังนั่นเองนะครับ ปุ่มทิ้งหัวหมอนครับ ไฟฉุกเฉิน ปุ่มล็อกรถ ปุ่มปลดล็อกรถ แล้วก็ระบบ ESP หรือระบบช่วยในการขับขี่นั่นเองนะครับ ฟังก์ชันทุกอย่างใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ แล้วถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นลายไม้นะครับ มีสปริงให้นะครับ สามารถเก็บเศษตังนะครับ แล้วก็มีที่เสียบ power outlet อีกหนึ่งตำแหน่งให้นะครับ แล้วในส่วนของคันเกียร์นะครับ เกียร์คันนี้นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 5 สปีดนะครับ ถุงเกียร์ไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ หัวเกียร์ก็สวยงามนะครับ มีโลโก้บาบัสมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีโหมดการขับขี่ 2 โหมดนะครับ โหมด C กับโหมด S นะครับ สามารถ shift up shift down ได้ที่คันเกียร์เลยนะครับ ลายไม้ทุกอย่างนะครับ คือเนียนๆนะครับ สภาพน่าเก็บสะสมมากนะครับ ที่วางแก้วนะครับ สปริงใช้งานได้นะครับ ที่เท้าแขนนะครับ เรียบเนียนเลยนะครับ เปิดมามีที่ใส่ของให้ด้วยนะครับ แล้วดูในส่วนของพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เนียนๆทุกจุดนะครับ พวงมาลัยคือกริบมากนะครับ เป็น multifunction 2ฝั่งสีก้านนะครับ โลโก้เบนซ์ตรงกลางเงาๆสวยงามนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นในส่วนของก้าน cruise control นะครับ เอาไว้ล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับ ถัดลงมาเป็นก้านไฟเลี้ยวหรือที่ปัดน้ำฝนนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นที่ปรับพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงเดินหน้าถอยหลังนะครับ นี่ใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ ระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้เต็ม 100% เลยนะครับ ภายในนะครับอาจจะไม่แตกต่างกับตัวซีดานเยอะนะครับ แทบเรียกได้ว่าเหมือนกับทุกจุดเลยดีกว่านะครับ เสา A เสา B นะครับ นี่สวยงามนะครับ เสา A เสา B เนียนๆตึงๆครับ หลังคานะครับ ไม่มีหย่อนไม่มีย้อยเลยนะครับ หลังคาเนียนๆนะครับ ม่านบังแดดนะครับ อย่างกับของใหม่เลยนะครับ ม่านบังแดด แทบไม่มีร่องรอยของการใช้งานเลยนะครับ ฝั่งขวา ฝั่งด้านซ้ายก็เช่นกันนะครับ สวยงามครับ หลักๆด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังตัวรถกันต่อดีกว่าครับ นี่นะครับ ในส่วนของด้านหลังตัวรถนะครับ เบาะเนียนๆเช่นกันนะครับ เบาะหนังสวยงามมากๆครับ Estate นะครับ จะสังเกตได้ง่ายๆนะครับ ด้านข้างของเขาตรงนี้จะเป็นกำมะหยี่นั่นเองนะครับ ไม่มีย่นไม่มีดำไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ เนียนๆนะครับ สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ ไม่มีร่องรอยของละอองสีนะครับ เราไปนั่งข้างในกันให้ดูนะครับ นั่งสบายมากๆนะครับ ขานะครับเหลืออีกเยอะนะครับ มีกระเป๋าหนังจิงโจ้ตึงๆแบบนี้นะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับ กระเป๋าหนังจิงโจ้ก็ตึงๆนะครับ ช่องแอร์ด้านหลังนะครับ ไม่มีฟันหักฟันหลอช่องแอร์สวยงามนะครับ เปิดมานะครับ มีที่เสียบ power outlet อีก 12 โวลต์ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูที่เท้าแขนกันนะครับ ที่เท้าแขนนี่เรียบเนียนเลยนะครับ เปิดมานะครับ มีที่ใส่ของเล็กน้อยนะครับ มีบุ๊กเดิมจากโรงงานมาให้ด้วยนะครับ นี่อยู่ครบหมดเลยนะครับ อันนี้คือเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เปิดมามีที่วางแก้วอีก 2 ใบนะครับ อุปกรณ์คันนี้ใช้งานได้แบบครบคันเลยนะครับ เอาไปคือขับหล่อๆได้เลยนะครับ การันตีครับขับบนท้องถนนมีแต่คนมองแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ด้านบนก็จะมีที่เกี่ยวของให้ด้วยนะครับ นี่ฝั่งด้านขวา แล้วก็ฝั่งด้านซ้ายนะครับ ด้านหลังนะครับตะข่ายนะครับเราสามารถเอาออกได้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้นะครับ หลักๆ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อดีกว่านะครับ ไปครับ นี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 646 ฝาดำเรียบนะครับ เครื่องยนต์สวยงามเลยนะครับเนียนๆนะครับ ห้องเครื่องแห้งๆนะครับ ไม่มีเยอะไม่มีซึมนะครับ เอาไปวิ่งกันต่อใช้งานแบบยาวๆได้สบายๆนะครับกำลังแรงม้าคันนี้อยู่ประมาณ 160 กว่าแรงม้านะครับ อัตราการบริโภคนะครับ บอกได้เลยว่าประหยัดมากๆนะครับ 18 กิโลลิตรมีให้เห็นนะครับ ประหยัดน้ำมันแบบสุดๆเลยนะครับ โครงสร้างของเขานะครับ โครงสร้างก็เนียนๆทุกจุดนะครับ ไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับ ตัวน็อตนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เม็ดอาร์คทุกอย่างนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่ดีทั้งหมดนะครับ คานหน้าเดิมสวยงามนะครับ รับประกันในส่วนของโครงสร้างได้เลยนะครับ เป็นรถแท้ด้วยนะครับ หายากเลยนะครับน็อตฝั่งด้านซ้ายไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับ ตัวน็อตสวยงามนะครับ แผ่นกันความร้อนนี่เนียนๆเลยนะครับ แผ่นกันความร้อนสวยงามครับ มีเลขล็อตบอกให้ด้วยนะครับ อันนี้คือเดิมจากโรงงานนะครับ คันนี้นะครับในส่วนของการ service ของผมนะครับ อะไรไม่ดีนะครับ ภายในจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวขึ้นภาพประกอบให้ดูด้วยนะครับ แล้วในส่วนของเครื่องเกียร์นะครับ คันนี้ก็ service แบบจุกๆนะครับ เกียร์ผมได้overhaul ให้ด้วยนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ เปลี่ยนถ่ายให้ทั้งหมดนะครับ ระบบเทอร์โบดูแลให้ทั้งหมดแล้วนะครับ เอาไปคือวิ่งกันต่อแบบยาวๆได้เลยนะครับ คุ้มค่ามากๆสำหรับ e220 Estate คันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทดลองการขับขี่คันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าขับขี่ดีแค่ไหนนะครับ ไปเลยครับ เรามาทดลองการขับ e220 Estate คันนี้กันดีกว่านะครับ ว่าขับขี่ดีแค่ไหนไปครับ ให้ดูรอบเครื่องรอบเกียร์ก่อนนะครับ เกียร์ได้จากการ overhaul มาให้แล้วนะครับ เอาไปใช้งานแบบหล่อๆ ยาวๆได้เลยนะครับ เข้าชิดทุกเกียร์แน่นอนครับ ลื่นๆเลยนะครับ ผมจะลองเร่งให้ดูนะครับ ช่วงล่างก็นิ่งๆครับ เร่งแซงได้สบายๆนะครับ ใช้ความเร็วอยู่ประมาณ 90 เลยนะครับ เทโค้ง ไปกันต่อครับ รอยต่อของถนนนะครับ ไม่เรียบช่วงล่างคือเอาอยู่หมดนะครับ ผมบอกได้เลยครับว่าขับขี่ดีมากๆนะครับสำหรับ e220 Estate คันนี้นะครับ มีหนึ่งเดียวในไทยรถแท้นะครับ ขอย้ำบ่อยๆเลยนะครับ ว่าคันนี้เป็นรถแท้นะครับ ไม่ใช่รถย้ายของเลยนะครับ หายากมากๆเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ปกติจะมีเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สักส่วนใหญ่เลยครับ ดีเซลนี่คือหาแทบไม่ได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้มาแล้วนะครับ ถ้าใครชอบเก็บสะสมนะครับ บอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ ดูระบบเบรกของเขานะครับ เอาอยู่แน่นอนนะครับ ข้างหน้านะครับ เบรกกระทันหันนะครับ ขับขี่ยาวๆสบายๆได้นะครับ แล้วระบบไฟฟ้าคันนี้นะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ ผม service มาให้แบบครบๆเลยนะครับ เอาไปคือต้องพร้อมใช้งานทันทีนะครับ ขับกินกาแฟตอนเช้าหล่อๆ ชิลๆ สบายๆ นะครับสำหรับ e220 Estate นะครับ ใครหาอยู่ไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ผมจะย้ำตลอดเลยนะครับ ว่าคันนี้เป็นรถแท้นะครับ หายากนะครับ แล้วผมก็ได้ service มาให้แบบจุกๆนะครับ เสียงเครื่องยนต์นะครับ ก็เสียงไม่ดังด้วยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 646 นะครับ ฝาดำแล้วครับ พออยู่ภายในห้องโดยสารนะครับ แทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยนะครับ Mercedes-Benz เขาเก็บเสียงค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเร่งกันให้นิดนึงนะครับ เร่งทางโค้งด้วยนะครับ ลองดูครับ ใช้ความเร็วมาที่100นะครับ ข้างหน้ายูเทิร์นนะครับ ระบบเบรกเอาอยู่ครับ นี่ครับ ดูเบรกของเขาครับ ขับขี่ดีมากครับ และอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ เคลมได้เลยนะครับ 18 กิโลลิตรทำได้สบายๆนะครับ ไปต่อครับ แป๊บเดียวนะครับ ขึ้น100แล้วนะครับ ถ้าใครเป็นสายสะสมนะครับ คันนี้ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่าผมหาแทบไม่ได้เลยนะครับ หาไม่ได้เลยดีกว่าครับสำหรับคันนี้ครับ เดี๋ยวลองดูความเร็วกันอีกรอบครับ ไปครับ แป๊บเดียวนะครับ 120 แล้วนะครับ วิ่งในซอยด้วยครับ ต้องระวังนิดนึงครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ e220 Estate นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของราคากันต่อดีกว่านะครับ ไปเลยครับ ในส่วนของราคานะครับ คันนี้นะครับ ผมขอขายอยู่ที่ 999,000 เท่านั้นนะครับสำหรับรถ e220 Cdi Estate คันนี้นะครับ เป็นรถแท้นะครับ ผมจะย้ำตลอดว่าคันนี้คือรถแท้เลยนะครับ หายากนะครับ แล้วอะไหล่นะครับใช้ร่วมกับ W211 ตัวซีดานได้ปกติทั้งหมดเลยนะครับ ดูแลง่ายไม่จุกจิกอย่างแน่นอนนะครับ แล้วรถ service ให้พร้อมใช้แบบนี้นะครับ ขับหล่อๆได้เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกตลอดนะครับ ว่าขับไปบนท้องถนนมีแต่คนมองแน่นอนนะครับ เอาออกงาน meeting ได้สบายๆนะครับ เป็นรถ Rare item คันหนึ่งเลยนะครับ ที่น่าเก็บสะสมนะครับ พอได้ตัวรถทรงแวนนะครับ สีพิเศษด้วยนะครับ สีหายากมากๆนะครับ ที่สำคัญเป็นรถแท้เลยนะครับ ไม่ใช่รถย้ายนะครับ ได้เครื่องยนต์ดีเซลอีกต่างหากนะครับ ซึ่งหาไม่ได้แล้วในไทยเลยนะครับ กล้าการันตีเลยนะครับ คันนี้คือเป็น rare item ของจริงเลยครับ แล้วราคานี้นะครับผมก็จะการโอนฟรีส่งมอบให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ได้ตัวรถสภาพแบบนี้นะครับ รายงานตรงทุกจุดนะครับ ขับขี่ยาวๆได้อย่างสบายๆนะครับ การันตีไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอฝากเจ้า e220 Estate คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ